เหมือนขึ้นพระธาตุอะค่ะ เดินบันไดได้บุญ ถ้าในชีวิตเดินขึ้นบันไดเอาไหมอะ ประสบความสำเร็จ ทุกคนอยากขึ้นลิฟต์ทั้งสิ้นค่ะ ได้ขึ้นไปชมวิวสวยๆก่อน นานกว่า และแถมอาจจะได้ไปสู่ยอดต่อไปได้เร็วขึ้น ในที่ที่สำหรับคนพูดเป็นและพูดดี ชีวิตพุ่งแน่นอนยัดวิชาการเต็มที่เลย สิ่งที่เราได้กลับไปก็อย่างเดียวอยู่ดี เพราะว่าหัวสมองเราเนี่ยมันจำได้ไม่กี่อย่างหรอกค่ะ แต่แค่อย่างเดียวแล้วโดนแล้วเอากลับไปใช้ได้ก็โอเค
ฮะ
จำได้เลยจำไม่เห็นได้เลย
หมาหงอยเลยเหรอฮะ
คือผมถ่ายหนังเป็นเรื่องแรกแล้วคือผมไม่เข้าใจว่าไอ้หน้าที่ผมทำมันเหมือนหมาหงอยยังไง
เออ
ผมไม่เข้าใจว่า
คือหมาหงอยคือโดนไล่ออกจากบ้านอย่างนี้เหรอฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเล่มที่สองเชิญมาเขียนหน่อยนะ
ก็คนมันรักก็เลยมาตาม มาใส่ใจ ก็คนในใจคนเดียวของฉันคือเธอร้องได้ไหมฮะ แต่เธอไม่มองเศษฝุ่นเช่นฉัน อยู่ใกล้ๆยังรำคาญหนักหนา ยิ่งมาลอยไกลชิดสายตา มีแต่ทำให้คุณเคืองถ้าหากวันใดเข้าใกล้เกินไป อย่าพักใสฉันต้องการแค่เพียง ก็แอบมาลอยแอบมาข้างเคียง ไม่ได้หวังให้เห็น ในสายตา
ของเราเนี่ยได้ผ่านการอบรมนะครับ แล้วก็เผอิญ คนแรกที่ส่งไปคือน้องแพทวงเคลียร์นะครับ ถ้าใครได้ติดตามตั้งแต่ชุดแรกที่เขามาอยู่กับผมเนี่ยกับชุดสองจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือ
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งนานนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครๆหยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส อ่ะลุ้นลุ้น เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ
บอกว่าสิ่งที่ลำบากที่สุดเวลาเรา on stage นะ
ฮะ
คือคุณเป็นนางงามเนี่ยนะคะ เตี้ยๆเนี่ยเขาไม่เอานะ
อ๋อใช่ฮะใช่ฮะ
คือต้องตัวสั้นไม่ใช่
ผมสูงมาก
อันนี้คือสวยเป็นนางฟ้าเป็นนางฟ้าเราต้องไอ้นี่
ฮะ
คือนอกจากเราตัวสูงคือฟิล์มสูง172ใช่ไหมคะ
ฮะ
บวกส้นไปอีกเกือบ5 นิ้ว
โอ
อื้ ม
แล้วก็ต้องฝึกเดินแล้วก็ตอนนั้นก็เดินแบบก็เกรงก็เครียดก็หนาว
ยิ้มยิ้ม
ใช่แล้วใส่ชุดก็แบบโอ้โหว่าวิวซะเหลือเกิน
ครับ
มือนี่สั่นกึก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 เลยนะคะ
วันนี้จริงๆควรจะใส่ชุดนั้นมา
โอ๊ยตายแล้วมัน
ใช่
จะเป็นแบบว่าราตรีไปนิดนึง
เพราะว่ายิ้มด้วยสายตามันคือกำลังบอกว่าเรื่องที่เราพูดอยู่เนี่ยเป็นเรื่องจริงจังนะแต่เราอ่ะยินดีที่จะมาเป็นกระบอกเสียงแล้วก็พูดเรื่องนี้หรือเรื่องที่เราพูดอยู่เนี่ยเราหมายความอย่างนั้นจริงๆนะแต่ว่าสายตาเรามีความเมตตาคือปรารถนาให้คนที่รับฟังเนี่ยได้ดี
อืม
ได้ดีแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ปรับปรุงได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นยิ้มด้วยสายตาเนี่ยเป็นยิ้มที่มีความเมตตามากๆเลย
ครับ
ลองดูทุกท่านยิ้มด้วยสายตา
สุดท้ายฮะยิ้มด้วยสายตาครับเชิญฮะฟึบ
ลองปากไม่ยิ้มสิ
ปากไม่ยิ้มแต่เอาตายิ้มอย่างเดียว
ยากยาก
ได้ไหมฮะ
ต้องไปฝึกต้องไปฝึกแหม
นี่ นี่
โถ
เก่งทุกคนเลย
นี่
กระโดดลงไปได้ฮะ
กระโดดลงไปไม่ตายหรอก
สวัสดีครับ
อ่ะเจนนี่ทำ ว้าย
นี่ถ้ามีร่มชูชีพนี่ไปรุ่นเลยนะฮะ
เสียงเท้ากระทืบวันนี้ดังอีก เหมือนตกลงไปมันลึกมากต้องสวัสดีค่ะให้เสียงดังๆเลยนะ1 2 3เฮ้ยยังไม่พอ สู้เจนนี่สู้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 
เรื่องวิ่งออกไปแล้ว
กลับไปใหม่ก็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 
กูไม่น่านั่งหน้าเลย
จับฉลากจับฉลากกลับมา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 เร็ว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 ยืนพูดเลยสวัสดีค่ะชื่อเจนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเจนนี่ค่ะ
ดูไปเป็นคนชอบเล่นหุ้นค่ะเอาไป1 2 3
เป็นคนชอบเล่นหุ้นค่ะ
เอารวมไปเรื่อยๆชอบเล่นหุ้นแบบไหนคะ
ชอบเล่นแบบ VI ค่ะ
VI ซื้อตัวอะไรไว้บ้างคะ
ซื้อหลายตัวเลยค่ะ
สวรุตนพวงศ์ณอยุธยาครับ ตอนเด็กๆผมก็ใช้เวลา 3-4 เดือนกว่าจะจำชื่อตัวเองได้เหมือนกัน
ครับ ได้หาตัวเองเจอแล้วนะฮะตอนนี้โอเคนะฮะ
ค่ะ หมอนัทนะคะหมอนัทเป็นหมอผ่าตัดแล้วก็หมอนัทก็เปลี่ยนเส้นทางมาทำอะไรนะ
ตอนนี้อยู่บริษัทยาครับ
ฮะ
ค่ะก็ดีมากเลยที่บริษัทยามีหมอ บริษัทยาจะได้ หมอจะได้บอกให้บริษัทยาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราก็คิดการอย่างด้วยกันก็คือว่าเราทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับคนในวิชาชีพที่เราถนัดจนตอนหลังพี่ป้อมบอกใช้อันเก่าก็ได้นะ Stop Tomorrow พอเขาให้ใช้อันเก่าปุ๊บ น้ำตาจะไหลหนูใช้อันใหม่ค่ะ ใช้อันใหม่ใช้อันใหม่แล้วก็โชคดีมากค่ะที่ได้ใช้ Brand New Tomorrow เป็นเล่มแรกนะคะ เล่มแรกเป็นผู้ใหญ่บ้าน AF ก็บ้านก็หนแรกโดนซา นะคะก็โดยทั้งหมดนี้เนี่ยชีวิตที่เปลี่ยน change ใหญ่ๆเลยก็คือตอนอายุ 43 เนี่ยแหละค่ะแล้วก็เริ่มต้นกับ Stop Tomorrow แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ป้อมปิยพันธ์วงศ์ยะลาอีกครั้งนะคะที่ให้โอกาสเพราะว่าไม่อย่างนั้นวันนี้โอก็ไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ